คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูผลฮานอยสูตรสองของวันนี้กันเลยค่ะ เราปังมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราเข้า เราเข้าห้าเราเข้าหนึ่งห้าตัวกลับค่ะเพื่อนๆ เราเข้าหนึ่งห้าตัวกลับนะคะ ฮานอย VIP ออก ห้าหนึ่งค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งเลขหกนะคะเพื่อนๆเราก็จะเข้าสามหกด้วยนะคะเพื่อนๆเราแตก สามนอยเลยนะคะ รูดเลขแปดเราก็เข้านะคะเพื่อนๆรูดเลขแปดเราก็จะเข้าตรงแปดเจ็ด เรามาตามกันต่อเลยนะคะ แนวทางฮานอยสูตรสองงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมค่ะ มีเลขนะคะเพื่อนๆเด่นก็จะเป็นเลขศูนย์ค่ะ เด่นศูนย์กับเลขสี่นะคะเพื่อนๆมีศูนย์สองค่ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเลขสี่ก็จะมีสี่หนึ่งนะคะ สี่ห้า ตัวสุดท้ายก็คือสี่แปดค่ะ เลขกันนะคะเพื่อนๆกันเลขห้าค่ะ มีห้าหนึ่งนะคะ ห้าสี่ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือห้าเจ็ดนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดก็วิ่งเลขศูนย์รูดเลขสี่เน้นๆไปเลยนะคะที่สำคัญอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืม ตัวกลับ เน้นเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแนวทางในการเลือกซื้อหวยฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะแคปหน้าจอไว้ไปหาเลือกซื้อหวยฮานอยพรุ่งนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะถูกทั้งหวยมาเล หวยฮานอยถูกทั้งสามนอยเลยนะคะเพื่อนๆ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆค่ะหลับขอให้ได้เงินหมื่นนะคะตื่นขอให้ได้เงินแสนดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของต้อมด้วยค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ